ข้าวตัวนี้ก็ออกรวงสวยเหมือนกันนะเนี่ย เอ๊ะ นี่ไอแดนมานี่สิ อ๋อครับผม วันนี้ฉันจะต้องออกไปซื้อไก่ที่อยุธยา กว่าจะกลับก็คงจะค่ำๆงั้นจะฝากนายเนี่ยเฝ้าฟาร์มให้หน่อยนะ เดี๋ยวจะเพิ่มค่าแรงให้ โอเคงั้นตามนี้นะ คือว่า นั่นแหละครับชีวิตประจำวันของผม ผมเป็นคนงานไร่สวนของเถ้าแก่คนหนึ่งนะครับ แล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคร้ายของผมแหละ เพราะผมจะต้องทำงานจนถึงดึก แต่ผมก็ไม่มีปากมีเสียงพอที่จะพูดได้นะ ผมก็เลยต้องทำไปแหละครับ ก็อย่างว่าแหละ งานทุกวันนี้มันหายาก มีงานให้ทำเนี่ยก็ดีแค่ไหนแล้ว และนี่ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความน่ากลัวที่กำลังจะเกิดขึ้น เฮ้ย แย่จริงวันนี้ เลิกงานดึก เถ้าแก่อะไรของเขาวะเนี่ย ให้เราอยู่ดึกอีกแล้ว เฮ้ย ช่างเถอะ โอ้โห เลิกดึกซะขนาดเนี้ย รถจะวิ่งอยู่ไหมเนี่ย เราไม่มีเวลารถบอกซะด้วย เฮ้ย แย่จริง หวังว่าจะมีรถมานะเนี่ย เฮ้ยระหว่างนี้คงต้องนั่งรอไปก่อนสินะ ไม่มีอะไรทำเลยตอนนี้ น่าเบื่อจริง เลยก็ดึก แถมต้องมานั่งรอ เอ้ย นั่นมัน สมุดอะไรเนี่ย เอ๊ะ แปลกๆนะ กฎในการรอรถที่ศาลา ลองอ่านดูสิ กฎในการรอรถที่ศาลาริมทาง สวัสดีคุณผู้โชคร้าย ถ้าคุณเห็นสมุดนี้แล้ว แสดงว่าวันนี้เป็นวันโชคร้ายของคุณแล้วล่ะ แต่ไม่ต้องห่วงไป เพราะว่าผมจะช่วยคุณเอง เพียงคุณทำตามกฎทั้งหมดที่ผมเขียนไว้อย่างเคร่งครัด เพราะถ้าคุณไม่ทำตาม ลมหายใจของคุณก็คงจะดับลงที่ศาลาแห่งนี้ เพียงแค่หัวข้อที่ผมได้อ่านตอนแรก มันก็ทำให้ผมถึงกับหลุดขำ และคิดว่าใครมาเล่นพิเรนมาเขียนอะไรไว้ แต่ผมก็อยากรู้ว่าในสมุดมันเขียนอะไรต่อไว้บ้าง ผมก็เลยได้อ่านต่อ กฎข้อที่ 1 หากคุณย่างกายเข้ามาในศาลาแห่งนี้แล้ว ผมขอให้คุณอยู่เพียงบริเวณศาลานี้เท่านั้น อย่าพยายามออกไปไกลกว่าศาลาแห่งนี้เด็ดขาด และอย่าคิดที่จะเดินย้อนกลับไปทางที่คุณเดินมา เพราะนั่นอาจจะทำให้คุณ ติดอยู่ในวังวนที่คุณไม่สามารถหาทางออกไปได้อีก กฎข้อที่ 2 เวลา1 ทุ่ม บริเวณถนนจะมีไฟอยู่4ดวงเท่านั้น 1. คือที่ศาลา 2. ถนนฝั่งซ้าย 3. ถนนฝั่งขวา และไฟดวงสุดท้ายจะอยู่ถนนฝั่งตรงข้าม หากไฟฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเกิดดับขึ้นมา ให้คุณนั่งเงียบๆ อย่าส่งเสียงเด็ดขาด เพราะเสียงของคุณอาจจะทำให้เรียกสิ่งน่ากลัวบางอย่างออกมาหาคุณนั่นเอง หากไฟศาลาที่ฝั่งตรงข้ามเกิดดับ ให้คุณทำการเดินไปดับไฟที่ศาลาของคุณซะ สักพักจะมีเสียงเดินรอบๆบริเวณศาลาของคุณ แต่พอผ่านไปสักพัก ไฟที่ศาลาฝั่งตรงข้ามจะติดขึ้นมาเอง และคุณก็สามารถเดินไปเปิดไฟศาลาของคุณได้แล้ว กฎข้อที่ 3 เวลา 2 ทุ่ม คุณอาจจะพบหรือเห็นกับเงาลางๆของใครบางคนยืนอยู่ในป่าในมุมมืด ที่ตาคุณสามารถมองเห็นได้ แต่หากคุณเห็นพวกมันแล้ว ผมขอให้คุณอย่าไปสนใจมัน และทำตัวตามปกติไป และพยายามอย่าให้มันรู้ว่าคุณรู้สึกกลัวมัน เพราะนั่นจะดึงดูดให้มันออกมาหาคุณ กฎข้อที่ 4 เวลา 4 ทุ่ม จะมีรถขับมาจอดหน้าศาลา แต่คุณต้องดูดีๆ ว่ารถที่มาจอดคือรถประจำทาง หรือรถไถ ถ้าเป็นรถประจำทาง คุณสามารถขึ้นไปได้ และนั่นจะถือว่าค่ำคืนอันน่ากลัวของคุณได้จบลงแล้ว แต่ถ้ารถที่มาจอดเป็นรถไถ คุณห้ามขึ้นไปเด็ดขาด ไม่ว่าคนขับจะคะยั้นคะยอยังไงก็ตาม ให้คุณบอกไปว่าทางที่ผมจะไป มันไม่ใช่ทางที่ลุงจะไปหรอก ถ้าคุณบอกไปแล้ว เขาคนนั้นยังจะคงอยู่ แต่ผมขอให้คุณอย่าไปสนใจเขา และสักพักเขาจะไปเอง กฎข้อที่ 5 ก่อนเที่ยงคืน ไฟที่ถนนและบนศาลาจะดับลงเอง แต่จะมีอยู่หนึ่งดวงที่ติด ให้คุณสังเกตให้ดีว่าดวงไหนติด หากคุณเห็นแล้ว ให้คุณรีบไปยืนใต้แสงไฟนั้นทันที แม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่าเดินออกไปจากแสงไฟนั้นเด็ดขาด จนกว่าไฟทุกดวงจะกลับมาติดเหมือนเดิม กฎข้อที่ 6 เวลาเที่ยงคืนครึ่ง จะมีสมุดกฎอีกเล่มหนึ่งโผล่มา ผมขอให้คุณอย่าอ่านมันเด็ดขาด เพราะกฎเล่มนั้น มันจะสวนทางกับกฎที่คุณอ่านมาทั้งหมด และนั่นอาจจะทำให้คุณไขว้เขวได้ แต่ผมขอให้คุณลองคิดดูให้ดีว่าที่ผ่านมากฎของผมช่วยคุณไว้มากขนาดไหน กฎข้อที่ 7 เวลาตี 2ที่ศาลาฝั่งตรงข้ามจะมีศาลเล็กตั้งอยู่ ให้คุณปีนขึ้นไปบนศาลาของคุณ ข้างบนนั้นจะมีกล่องที่มีของเซ่นไหว้อยู่ ให้คุณนำของพวกนี้ไปไหว้ที่ศาลนั้นซะ และกฎข้อนี้คุณอาจจะแปลกใจว่าทำไมจู่ๆถึงมีศาลโผล่มาได้ ทั้งที่ตอนแรกไม่มี แต่คุณอย่าสงสัยเลย กฎข้อที่ 8 เวลาตี 3จะมีรถใหญ่ขับมาจอดที่หน้าศาลา ผมขอให้คุณรีบขึ้นไปแอบที่ด้านบนของศาลา และแอบอยู่อย่างนั้นจนกว่ามันจะไป ห้ามส่งเสียงเด็ดขาด แม้หน้าตาและน้ำเสียงของมัน จะทำให้คุณอยากจะร้องไห้แค่ไหนก็ตาม แต่คุณห้ามส่งเสียงเด็ดขาด กฎข้อที่ 9 ถ้าเกิดจู่ๆมีคนตาคนหนึ่งเดินมาที่ศาลา และมาชวนคุณให้ไปค้างบ้านเขา ให้คุณตอบปฏิเสธไปเลย และเขาอาจจะขอความช่วยเหลือให้คุณไปส่งเขา คุณสามารถเดินไปส่งเขาได้ แต่ก่อนที่คุณจะเดินเลยไฟดวงสุดท้ายที่อยู่บนถนน ให้คุณหยุดและบอกว่าคุณต้องไปแล้ว เขาจะให้น้ำกับคุณมา ให้คุณรับน้ำนั้นมา แต่ห้ามดื่มมันเด็ดขาด แล้วถ้ากลับมาที่ศาลาแล้ว ให้ทิ้งมันไปซะ กฎข้อที่ 10 เวลาตี 4ผมขอให้คุณเดินตามถนนที่สวนทางกับทางที่คุณมา และถ้าเดินไปเรื่อยๆ คุณจะสังเกตว่าไฟเริ่มจะไม่มีแล้ว หากคุณคิดจะเดินกลับไปที่ศาลาก็ไม่ทันแล้วล่ะ หากคุณเดินย้อนกลับไป คุณก็จะติดอยู่ในวังวนนั้นตลอดไป ผมขอให้คุณเดินต่อไป อย่าย้อนกลับมา กฎข้อที่ 11 นี่เป็นกฎข้อสุดท้ายที่จะตัดสินว่าคุณจะรอดจากคืนนี้ไหม เพราะทางที่คุณเดินไปจะมีเสียงร้องโหยหวนตลอดทางที่คุณเดินไป และอาจจะมีร่างคนที่น่ากลัวอยู่ข้างทางที่คุณเดิน ถ้าคุณเห็นอย่างนั้นแล้ว ผมบอกให้คุณหลับตา และสูดลมหายใจให้ลึกที่สุด และวิ่งไปให้เร็วที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ และขณะที่คุณวิ่งไปอยู่นั้น คุณต้องหลับตาตลอดเวลา หากคุณไม่ไหวแล้ว ให้คุณหยุดวิ่งและลืมตา หากคุณพบว่าที่ที่คุณอยู่มีแสงไฟ นั่นหมายความว่าคุณรอดคืนนี้แล้ว แต่คุณลืมตาและพบว่าที่ที่คุณอยู่นั้นมันมืดและไม่มีแสงไฟ ผมก็ขอแสดงความเสียใจด้วย เพราะนั่นแปลว่าคุณจะไม่สามารถออกจากวังวนนี้ได้อีกแล้ว พอผมได้อ่านกฎจบ ผมก็ถึงกับขำและพูดกับตัวเองว่านี่ผมก็บ้าจี้นั่งอ่านกฎแปลกๆพวกนี้จนจบได้นะ และด้วยตอนนี้ผมไม่รู้จะทำอะไรแล้ว ผมก็เลยได้นั่งรอรถไป และหวังว่าจะมีรถโดยสารผ่านมาสักที เอ้ยนี่มันก็นานมากอะนะ เมื่อไหร่จะมีรถสักคันผ่านมาสักทีเนี่ย รอมานานแล้วเนี่ย ไม่มีเลย เฮ้ย เฮ้ย ไฟศาลาดับ ต้อง เดี๋ยวเหมือนได้กดบอก ปิดไฟก่อน แล้วก็นั่งเงียบๆเชี่ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย อะไรมันติดวะ โอ้โห ทำไงดีวะเนี่ย เฮ้ย ติดแล้ว โอเค โอเค งั้นต้อง โอเค เปิดไฟก่อน เปิดไฟก่อน เฮ้ย เดี๋ยว นี่มันจริงเหรอวะเนี่ย หรือว่ามันแค่เรื่องบังเอิญวะเนี่ย ยังไม่ชัวร์ไม่แน่ใจเท่าไหร่ แต่มันคลับคล้ายคลับคลาเหมือนเป็นเรื่องจริงเลยเนี่ย แย่แล้วสิ ต้องอ่านกฎหมายแล้วจ้ะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เงาดำ เหมือนตามที่กฎบอกเลย โอ้โห มาอีกฝั่งหนึ่ง โอ้โห ทำไงดีวะเนี่ย ต้องมอง ต้องถูกมันจ้องมองอย่างนี้ อย่าบอกว่ามีแค่2ตัวหรือว่า หรือยังไง เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อีกตัวหนึ่ง แต่ ในกฎเขาบอกว่าห้าม ทำเหมือนให้เรารู้ว่าให้มันรู้ว่าเรากลัวมันนะ ก็ต้องข่มใจไปก่อนนะ โอเคโอเค ใจเย็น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  เราแค่ไม่กลัวมัน มันก็ไม่มาหาเราละ โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็ผ่านไป นั่งก่อนแล้วกัน มันยังมองอยู่ ฟ้า อะไรวะเนี่ย จ้อง เคเลยเคเลย ทำไงดีวะเนี่ย หวังว่ามันคงจะหายไปเร็วนี้นะ เฮ้ย เฮ้ยหายไปแล้วเหรอ โอ้ มันหายไปแล้ว เรื่องจริงเหรอวะเนี่ย ก็คิดว่าเป็นเรื่องเล่นโอ้โห นี่ต้องทำตามกฎอย่างเดียวนะทีนี้ แย่แล้วสิ ถ้ากฎในหนังสือเล่มนี้เป็นเรื่องจริง งั้นแสดงว่าข้างบนนี้ก็ต้องมีกล่องตามที่กฎบอกสิ ไปดูสิ แต่ เสียวไอ้ตัวเมื่อกี้มากเลย น่าจะไม่มีแล้วมั้ง นี่ไงทางขึ้น บันไดโหมันจะพังมาปะเนี่ย ไม่น่านะ โอเคมีกล่องตัวนี้ โอเคตรงนี้ มีน้ำแล้วก็ เป็นเนื้อหมูดิบ ได้เลย หมอกหนาจัด เหมาะสำหรับมีผีมาก ลงก่อน โอ้ เฮ้ย เสียงอะไรวะ คิดเองละหลอน เฮ้ยนี่มันวันอะไรวะเนี่ย เฮ้ย รถมาเหรอ อุ้ย เอ็งมาทำอะไรแถวนี้ไอ้หนุ่ม แถวนี้ไม่มีรถแล้วนะ ถ้าเอ็งจะไปที่หมู่บ้านก็ขึ้นมาเถอะ ข้าก็จะไปเหมือนกัน ไม่เป็นไรครับลุง ขอบคุณมากนะครับ เอ้ยไม่เป็นไร ขึ้นมาเถอะ แป๊บเดียวก็ถึง เอ็งก็จะไปหมู่บ้านเหมือนกันไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ครับ ทางที่ผมจะไป ไม่ใช่ทางที่ลุงจะไปหรอกนะครับ ไม่เอาหน่าขึ้นมาเถอะ ขึ้นมาเร็ว ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากนะครับ แต่ไม่เป็นไรดีกว่าครับ นั่งก่อนแล้วกัน ไปสักทีเถอะ เฮ้ย ไปซะได้ก็ดี อึดอัดแทบตาย ถ้าสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นเมื่อไหร่มันก็คง ไฟกระพริบ เอ้ย ไฟ ทุกที่ดับ ยังไงวะลืม ต้องไปอยู่ตรงที่มันมีแสงไฟ นี่ไงใต้แสงไฟ นี่แหละ เกือบไปแล้ว ดีนะจำได้พอดี ไม่งั้นนี่โห ไม่อยากจะคิด เฮ้ย ไหว้ก่อนแล้วกัน เอาชัวร์ ไหว้ก่อน 3 ที สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องผมด้วย เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรอะ ดูเหมือนไฟติดกลับมาหมดแล้วนะ น่าจะ กลับสู่เหตุการณ์ปกติแล้วมั้งเนี่ย โอเค กลับเข้าศาลาก่อน ไม่อยากอยู่ข้างนอกนาน เฮ้ย ไงต่อดีวะเนี่ยทีเนี้ย นี่ก็แปลว่าตอนนี้เที่ยงคืนมั้งเนี่ย เฮ้ย โอ้เผลอหลับไปซะได้ ได้ไงเนี่ย เอ๊ะ เฮ้ย สมุดกฎอีกเล่ม มาจากไหนวะ ใครมาวางเนี่ย หยิบมาดูดิ กฎในการรอรถที่ศาลา เขียนเหมือนกันเลย แต่ว่ากฎสมุดเล่มแรกมันบอกว่าห้ามอ่านด้วย ยังไงดีวะเนี่ย งั้น ไม่อ่านแล้วกัน ทำตามกฎข้อแรก โอเค หวังว่าคงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ คิดว่าอย่างนั้นนะ จะมีรถอะไรโผล่มาอีกปะเนี่ย ไม่นะ พอละ รถแปลกๆอะพอแล้ว ไม่อยากเจอเหมือนเมื่อกี้ เอาเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ไฟดับ เดี๋ยว ไม่เขียนบอกในกฎนี่ มันคืออะไรวะเนี่ย มาเป็นชุดเลยทีนี้ โห อันนี้ไม่มีบอกในกฎนะ แต่มาได้ไงก่อน นางรำ โอ้โห แล้วรำท่าอะไรวะนั่น บิดคอ โอ้โห หมุนคอโชว์ด้วย โอ้โห แล้วเมื่อไหร่จะไปวะเนี่ย หลบก่อนแล้วกัน เย้ย เอ้ย เอาไปแล้ว โอ้โห อะไรวะเนี่ย จะไปก็ไปจะมาก็มา หมายความว่าไงวะ อันนี้คือแบบ มาดูให้เป็นแบบ อันนี้เฉยเหรอ ไม่มีอะไรทำอย่างเงี้ย ก็เลยมาโผล่ให้ดู หรือว่าต้องการอะไร แต่ไฟดับอะ เปิดไฟก่อนแล้วกัน โอเค ติดอยู่ ยังติดอยู่ โอเค ลำบิดหัวต่อหน้าต่อตา เหลือจะเชื่อ ไงต่อดีวะเนี่ยทีเนี้ย ฝนตกอีก โอ้โหบรรยากาศเป็นใจมาก หลอนไปอีก ฝนตกหนักตอนนี้ กี่โมงแล้ววะเนี่ย แต่ถ้าจะคาดคะเนดูน่าจะประมาณ ตีสองกว่าแล้วมั้งเนี่ย ต้องรีบไปเอานี่ก่อน เนื้อกับน้ำ เอาไปไหว้ที่ศาลก่อน ระวังตก ระวังตก โอเค น้ำเป็นขวดแล้วก็เนื้อหมูดิบ โอเค เย้ ลื่นลื่น แล้วมัน อยู่ตรงไหนวะศาลเนี่ย โหมืดมาก หมอกก็หนา ฝนตกอีก มองไม่เห็นอะไรเลย โอ้โห มืดตึบ อย่ามีตัวอะไรโผล่มานะ อ้าวอ๋อนี่ไงเจอแล้ว โอ้ศาล โอเคงั้นไหว้ก่อนแล้วกันนะ สาธุ โอเค แล้วก็ วาง เซ่นไหว้ในหมู อ่ะ อีกรอบ สาธุครับ กินให้อิ่มนะ ไม่อยู่แล้วครับ ไปแล้ว หวังว่าคงจะ ไม่น่ามีอะไรมานะ ไหว้ตามกฎไปแล้วอะ เดี๋ยว อะไรวะนั่น เงาดำ กำลังกินเครื่องเซ่นเหรอ เฮ้ย เฮ้ย อุ๊ยอ๋อฝันหรอกเหรอ โอ้โห ตกใจหมดเลย นึกว่าเรื่องจริง โอ้ นึกว่าเรื่องจริง เอ๊ะ อะไรเนี่ย เสียงรถ เชี่ยแล้ววะเนี่ย มันมาจริงด้วย เสียงกระดูกดังกรอบ อยากขึ้นมาหน้าขอร้อง เฮ้ย เหมือนมันจะไปแล้วนะ โอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย รอดตายแล้วเรา เกือบ นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วเฮ้ย ลงก่อนแล้วกันนั้น โอเค รอดดีนะไหวตัวทันไม่งั้นนี่โอ้โหจบเลยชีวิต เกือบไปแล้วเชียวเมื่อกี้ อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นถ้าเกิดไหวตัวไม่ทันนี่คือแบบโอ้โห ไม่อยากจะนึกสภาพตัวเองเลย คงจะไม่น่ามีอะไรมานะตอนนี้ พักก่อนขอพักก่อน สารก็ให้ข้าไปแล้ว ไอ้เงาดำนั่นก็หายไปแล้วด้วย คง น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งตอนนี้ ข้างหลังมีอะไรไหมเนี่ย โอเคพักเย้ย โอ้โหใครวะเนี่ย สวัสดีครับ พ่อหนุ่มเอ็งมาทำอะไรดึกดื่นที่นี่ล่ะ ถ้าจะรอรถ ตาจะบอกว่าไม่มีแล้ว รถวิ่งตอนเช้ากันหมด ตอนนี้มันดึกมากแล้ว อ๋อขอบคุณมากครับที่บอกนะครับ แล้วพ่อหนุ่มจะไปไหนล่ะ ถ้าไม่มีที่พักคืนนี้ ไปค้างที่บ้านตาก่อนก็ได้นะ ตามีที่ว่างเยอะแยะไปหมดเลย ไม่เป็นไรครับคุณตาขอบคุณมากนะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเพื่อนผมก็มารับนะครับอีกแป๊บหนึ่ง ขอบคุณมากนะครับ อ่ะงั้นตาไปก่อนนะ ระวังผีด้วยล่ะ เย้ บอกอย่างนี้ เจอมาแล้วครับผม แล้วว่าแต่ตาแกมาไงวะเนี่ย อยู่ก็โผล่มาเย้ย โอเคเลย มาเป็นตัวแล้วก็หายไปเป็นตัวอย่างนี้ โอเค ได้เลย ไม่อยากลบหลู่ตอนนี้ ยังไงดีวะเนี่ยเมื่อไหร่จะเช้าเนี่ย โอ้ย หลับไปแล้วเหรอเนี่ย มัน ฝนจะตกแล้ว โอ้ น่าจะใกล้เช้าแล้วมั้งเนี่ย แต่ทำไมมันยังดูมืดอยู่เลยเนี่ย ตอนนี้น่าจะประมาณ ตี 4แล้วมั้งเนี่ย ในกฎบอกว่าให้เรา เดินทางที่เราสวนมา โอเคไป หวังว่าจะปลอดภัยนะเดินออกมาห่างศาลาหานี้รู้สึก ไม่อุ่นใจเลยฮะ ไม่มั่นใจเลยว่ะ โอ้โห แสงไฟริบหรี่มาก กลับไปก็ไม่ได้ ต้องเดินไปข้างหน้าอย่างเดียว มีอะไรไหมเนี่ยข้างหน้าเนี่ย ทำไมแถวนี้หมอกมันหนาจังเลยวะเนี่ย คง หวังว่าจะ ใกล้พ้นแล้วนะ แต่มันหนามากจริงนะเนี่ย แบบมองไม่เลยเลยอ่ะ คือแบบมันมืด หมอกหนามืด โอ้โห บวกกับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เหมือนในกฎบอก โอ้โห สมาธิหลับตาตอนนี้ โอ้ สติจะแตกตอนนี้ โอเค กั้นใจ หลับตา ไม่ไหวแล้ว โอ้ แสงไฟ รอตายแล้วเรา โอ้ ไม่อยากจะเชื่อเลย ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โอ้ รอแล้วเรา ไป หลังจากนั้นผมก็ได้ไปขอความช่วยเหลือจากบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งผมก็ได้เล่าให้เขาฟัง เขาก็ถึงกับตกใจว่าผมรอดมาได้ยังไง นี่ก็เป็นเรื่องของผมครับ อาจจะดูเหลือเชื่อไปหน่อยนะฮะ ผมฟังแล้วนี่หลอนเลยครับ ก็น่าสงสัยนะครับว่าถ้าเกิดคุณแดนไปอ่านกฎอีกเล่มเนี่ย มันจะเป็นยังไง นั่นสิครับ แค่ฟังเนี่ย ผมก็ไม่อยากเล่ารถที่สไลด์ต่อไปเลยนะเนี่ย <laughs> ผมคงจะไม่มีโอกาสได้มานั่งเล่าอย่างนี้หรอกครับ ถ้าเกิดผมอ่านกฎอีกเล่มเนี่ย งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรื่องต่อไปเอาเป็นเรื่องของผมแล้วกันนะครับ เรื่องของผมมันก็มีอยู่ว่า
Тили-тили-бом, закрой глаза скорее. Кто-то ходит за окном и стучится в двери.